พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่สิบสี่ตอน ลูกม้าเริงรักรัก เสี่ยสินไม่คัดค้านการจัดการของฮู่อาฮูหยิน หนึ่งนั้นในชนเผ่ามีคนที่คุมแค้นต่อเสี่ยวอิงมากมายโดยเฉพาะผู้บาดเจ็บพิการจากการสู้รบและสูญเสียญาติมิตรจากสงครามตอนนี้เสี่ยวอิงได้รับการช่วยเหลือจากตนเอง หากปล่อยให้นางอยู่ตามลำพังอาจมีอันตรายถึงแก่ชีวิตยังมีเหตุการณ์ถึงขั้นนี้มันไม่อาจวางมือได้ ผู้อื่นยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมันมันยังตะขิดตะขวงอันใดเสี่ยสินผุดลุกขึ้นคิดหาน้ำดื่มอีกด้านหนึ่งของผ้าม่านพอได้ยินเสียงก็หยุดความเคลื่อนไหวเสี่ยสินจึงส่งเสียงกระแอมอธิบายว่า <coughs> คืนนี้ดื่มสุรามากไปรู้สึกกระหายน้ำอยู่บ้าง อ้ออีกด้านหนึ่งของผ้าม่านบังเกิดเสียงขานรับเบาๆแต่แฝงความหมายคิดปกปิดกลับเปิดเผย เสี่ยสินรู้สึกไม่เป็นปกติอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนเสี่ยวอิงปรับตัวได้สตรีบนทุ่งหญ้าจะอย่างไรเปิดเผยกว่า เมื่อฮูอาฮูหยินจัดให้ทั้งสองพักกระโจมเดียวกันนางก็ไม่คัดค้านทั้งเป็นคนร้องขออาบน้ำเป็นเสี่ยสินร้องขอให้ขึงผ้าม่านเองแว่วเสียงน้ำดังขึ้นอีกครายามวิกาลดึกสงัดยิ่งชวนให้ผู้คนคิดฟุ้งซ่าน เสี่ยสินส่งเสียงกระแอมแล้วกล่าวว่า <coughs> ยังอาบไม่เสร็จหรือหากอาบต่อไปคงขัดถูผิวหนังหลุดลอกออกมาแล้ว เสี่ยวอิงหัวรอกคิกคำหนึ่งเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวเบาๆว่าใกล้ใกล้เสร็จแล้วซึ่งความจริงนางไม่ใช่ยังอาบไม่เสร็จเพียงแต่พอขึ้นจากน้ำแม้ไม่ถึงกับพบกันในสภาพเปลือยเปล่าแต่ก็ต้องนอนเตียงเดียวกันกับมันต่อให้เสี่ยวอิงขวัญกล้ากว่านี้ยังเป็นหญิงสาวนางหนึ่งตอนแรกปลุกปลอบความกล้าหาญขึ้นพอถึงเวลาอยู่ดีๆนึกประหม่าขึ้นมาไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าเสี่ยวอิงลังเลเล็กน้อยค่อยชวนสนทนาว่า ท่านท่านไฉนรุดมาในวันนี้เสี่ยสินกล่าวว่า เราพบกับเจ้าหน้าที่สื่อสารบนเส้นทางเหลียวตง ประจวบกับติงอุยส่งข่าวถึงเราว่าท่านถูกฮู้อาฮูหยินจับตัวไว้ อาลู่ไถไม่ยอมส่งตัวท่านแลกเปลี่ยนกับขุนศึกที่ถูกทัพวาลาจับตัวไว้ เราเกิดความเป็นห่วงจึงเปลี่ยนเส้นทางมุ่งตรงมายังที่นี้น้ำเริ่มเย็นลงแต่เสี่ยวอิงเกิดความอบอุ่นใจกล่าวเสียงอ้อยอิงว่าน่าโง่ท่านไม่ทราบว่าเช่นนี้เสี่ยงอันตรายหรือหากว่าเป็นไรไปจะมีคำว่ากล่าวกับคนทางบ้านอย่างไรยังมีท่านทำเช่นนี้ฮ่องเต้คงไม่พอใจเสี่ยสินกล่าวว่า เราตายไปคนทางบ้านยังอยู่สุขสบายไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้องพวกนาง เรามีบรรดาศักดิ์ที่สืบทอดชั่วลูกชั่วหลาน ยังเป็นห่วงอันใด นี่ไม่ใช่ความรับผิดชอบของท่านท่านพาตัวเสี่ยงอันตรายเพราะเราหากว่าเราไม่มาก็ไม่ต่างกับตายแล้วดวงตาเสี่ยวอิงปรากฏประกายน้ำตาขึ้นเพียงแต่กั้นด้วยผ้าม่านชั้นหนึ่งเสี่ยสินมองไม่เห็นได้ยินนางกล่าวขึ้นว่าท่านเป็นขุนนางใหญ่ในราชสำนักยังมีบุตรภรรยาส่วนข้าพเจ้าข้าพเจ้าเพียงเป็นยาโถที่เติบโตบนทุ่งหญ้าไม่คู่ควรเสี่ยสินตัดบทว่าไม่มีใดคู่ควรหรือไม่คู่ควรสตรีของเราบุตรธิดาของเรายังมีสหายที่ยอมสละชีวิตเพื่อเราตลอดจนแผ่นดินที่เราคิดปกป้องหากว่าผู้หนึ่งผู้ใดตกอยู่ในอันตรายเราล้วนยินดีบุกน้ำลุยไฟเสี่ยสินทรุดนั่งลงที่ข้างเตียงกล่าวอีกว่าเมื่อช่างผลเสียสองทางจะเลือกสถานเบากว่านี่คล้ายกับคนในบ้านเราอยู่บนเรือกลางคลื่นลมมีคนตกน้ำไปนอกจากเราแล้วคนอื่นไม่สามารถที่จะบังคับเรือหากว่าเรากระโดดลงน้ำไปช่วยคน เรือจะอับปางผู้คนต้องล้มตาย อย่างนั้นต่อให้เราเศร้าเสียใจกว่านี้ก็ไม่กระโดดลงน้ำแต่หากว่าคนทางบ้านล้วนอยู่บนฝั่งทางบ้านมีสมบัติพัสถานไม่มีปัญหาการดำรงชีวิตหากมีคนใกล้ชิดผู้หนึ่งพลาดท่าตกน้ำมาดว่าเราไม่กระโดดลงไปช่วยคนหากใคร่ครวญว่าเราพอจมน้ำตายทางบ้านคงเศร้าเสียใจอย่างนั้นมารดามันก็เป็นตัวบัดซบที่ขลาดเขลากลัวตายหาข้ออ้างให้กับความอ่อนแอและเห็นแก่ตัววันนี้เดรัจฉานนี้ทอดทิ้งท่านวันพรุ่งนี้ก็จะทอดทิ้งผู้อื่นคนที่เป็นคนไม่ใช่พวกเราสามารถยืนสองขาสามารถกล่าววาจาสามารถคิดอ่านสัตว์ชนิดอื่นก็มีความสามารถเช่นนี้คนที่เป็นคนเพราะว่าแต่ละคนมีเพียงคนเดียวไม่สามารถทำซ้ำได้คำว่าเหริน ซึ่งหมายถึงคนประกอบด้วยเส้นขีดสองเส้นเส้นหนึ่งตวัดลงมาทางซ้ายเส้นหนึ่งตวัดลงมาทางขวาเส้นหนึ่งคือเป็นเส้นหนึ่งคือตายเส้นหนึ่งคือได้รับเส้นหนึ่งคือจ่ายออกคำเหรินมีเส้นเขียนเพียงสองเส้นแต่คนผู้หนึ่งต้องเลือกระหว่างเส้นที่ตวัดลงมาทางซ้ายกับทางขวาไปชั่วชีวิตที่เราเลือกเป็นเช่นนี้เอง ขณะกล่าวในใจค่อยเกิดแสงรำไรขึ้นมันความจริงเคยเกิดความเลื่อนลอยเกิดความขัดแย้งในใจ ตอนที่มันคิดทำเช่นนี้ก็บอกไม่ถูกว่าเป็นความหุนหันพลันแล่นหรือไม่ มันเพียงทราบว่าหากตอนนั้นไม่ทำเช่นนี้หลังจากนั้นตนเองคงนึกเสียใจไปชั่วชีวิตยามนี้เกิดความรู้สึกดลใจกล่าววาจาประดานี้ออกมามันค่อยทราบว่าตนไฉนทำเช่นนี้ มันมักเป็นเช่นนี้เองมีเรื่องมากมายหลังจากกระทำแล้วค่อยนึกหาเหตุผลได้หากว่าทุกเรื่องราวล้วนคิดอ่านให้เข้าใจแล้วค่อยกระทำ ในโลกไฉนเลยมีความเสียใจและนึกโชคดีมากมายปานนั้นผู้ที่ครอบครองโลกใบนี้คงเป็นตัวประหลาดที่เยือกเย็นฝูงหนึ่ง แต่ว่าเสี่ยวอิงไม่ได้ยินคำพูดของเสี่ยสินเหล่านี้นางพอได้ยินเสี่ยสินกล่าวยกตัวอย่างเอ่ยถึงคนใกล้ชิดกับคนทางบ้านในใจต้องเกิดความปีติยินดีจนไม่สามารถขบคิดใคร่ครวญอีกต่อไปยังมีสตรีใดไม่ต้องการได้ยินชายคนรักกล่าวเปิดอกต่อนางอย่างชัดเจน ตอนนี้นางได้ยินคำคนทางบ้านกับคนใกล้ชิดจากปากเสี่ยสินได้ยินคำประกาศว่าเป็นสตรีของเราสร้างความปีติแก่เสี่ยวอิงจนหลั่งน้ำตาออกมา จนบัดนี้ดวงใจของนางค่อยมีที่พึ่งพิง ค่อยเกิดความพึงพอใจเสี่ยสินกล่าวไปกล่าวไป ก็เห็นลูกม้าที่สวยงามตัวหนึ่งวิ่งออกมาลูกม้าที่ปราศจากเครื่องผูกมัดเต็มไปด้วยความพยศตัวหนึ่งวิ่งออกจากหลังผ้าม่าน นางเลิกผ้าม่านเท้าเปล่าทั้งคู่เหยียบย่ำลงบนพรมอันอ่อนนุ่มวิ่งอย่างประเปรียวดุจลูกหมาแสงโคมที่ด้านหลังเคลือบเส้นโค้งเส้นเว้าบนร่างนางเป็นสีแดงระเรื่อชั้นหนึ่งดูไปเรียบลื่นละมุนเย้ายวนใจอย่างบอกไม่ถูกพร้อมกับการกระโดดโลดเต้นหน้าอกทั้งสองคล้ายดอกไม้ไฟที่แตกปะทุออกช่วงขาที่เรียวแข็งแรงยามเคลื่อนไหวยังเผยเห็นเงามืดกลุ่มหนึ่งพริบตาที่เสี่ยสินปากอ้าตาค้างเสี่ยวอิงก็โผเข้าอ้อมอกของมันพุ่งชนมันล้มลงบนเตียงกล่าวคำเรียกหาที่หญิงสาวมองโกเรียกหาชายคนรักอย่างอ่อนหวานว่าอาเกอหมายถึงท่านพี่ฟ้าพึ่งรุ่งสางรำไรขบวนทัพที่ค้างแรมบนทุ่งหิมะก็เก็บค่ายกระโจมออกเดินทางติงอุยความจริงยังคิดเกาะกินอาลู่ไถ แต่แล้วเจ้าหน้าที่สื่อสารส่งข่าวที่เสี่ยสินแยกจากขบวนมายังค่ายที่มั่นของวาลาเดินทางมาถึงสร้างความตื่นตระหนกแก่ว่านซื่อวี่ยิ่งรีบมาหาติงอุยติงอุยความจริงดื่มสุรากับอาลู่ไถจนเมาไม้ล้มพับพอฟังถึงกับแตกตื่นจนหลั่งเหงื่อเย็นเยียบโทรมกายสางเมาเป็นปลิดทิ้งติงอุยไม่กล้าชักช้ารีบนำกำลังขบวนหนึ่งรีบรุดมายังค่ายที่มั่นของวาลาอ้างว่าเพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ตลอดรายทางร้อนรุ่มใจดุจมีกองเพลิงเผาผลาญกลิ่งเกรงเสียสินประสบเหตุเพศภัยใด มันรีบรุดเดินทางแต่แล้วยามนั้นปรากฏเกล็ดหิมะปลิวโปรยลงมาอีกสร้างความร้อนใจแก่ติงอุยจนยกมือป้องหน้าผากทอดตามองไกลคูคำรามว่า เร่งเร็วกว่านี้วันนี้ต้องบรรลุถึงให้จงได้พลางหวดแส้เร่งมาเหล่านักรบก็ตามติดอยู่ด้านหลังนักรบเหล่านี้ล้วนเหี้ยมหาญม้าพาหนะก็ผ่านการคัดสรรกีบม้าตะกุยลงเกล็ดหิมะปลิวกระจายคนและม้าแม้พุ่งผ่านผงหิมะยังไม่ตกลงยามนี้ในค่ายกระโจมของทัพวาลายังเงียบสงบเดือนสิบสองเช่นนี้ยังมีผู้ใดตื่นแต่เช้ากระโจมใหญ่มิดชิดปิดประตูช่องหน้าต่างตะเกียงบนโต๊ะเตี้ยไม่มีคนเติมน้ำมันยามนี้ดับไปแล้วถึงแม้แสงอาทิตย์ไม่สาดส่องเข้ามาแต่ในกระโจมเริ่มสว่างรำไรพอลืมตาขึ้นสามารถเห็นสิ่งต่างๆยกตัวอย่างสาวงามในอ้อมอกเซียวอิงขดตัวอยู่ในอ้อมอกมันบนร่างห่อหุ้มด้วยผ้าห่มขนอูฐ ร่างที่นอนหันข้างดันผ้าห่มนูนขึ้นปอยผมปอยหนึ่งปอยผมปอยหนึ่งตกลงมาปิดคลุมหน้าอกไว้ภาพดำขาวตัดกันอย่างชัดเจนเสี่ยวอิงหลับตาพลิ้มคล้ายกับดอกไม้ต้องน้ำค้างยามเช้าจึงผลิบานออกมาเสี่ยสินกำลังใช้มืออันใหญ่โตลูบไล้ตะโพกอันกลมกลึงของนางนางคล้ายไม่รู้สึกตัวยังคงหลับสนิทแต่ว่าใบหน้านางยิ่งมายิ่งแดงอย่างแช่มช้าสีแดงซ่านลามลงมาที่ลำคอจนถึงเนินอกร่างคล้ายกลับกลายเป็นสีชมพูเสี่ยสินอดยิ้มไม่ได้กระซิบที่ข้างหูว่า ยังไม่ลืมตาอีกคิดแกล้งนอนถึงเมื่อใดเมื่อคืนเสี่ยวอิงไม่เอียงอายยามนี้กลับเอียงอายจนไม่กล้าพบพานคนใบหน้าคล้ายผ้าแดงผืนหนึ่งพอฟังยังไม่ลืมตาขึ้นแต่ซ่อนตัวกับอ้อมอกของเสี่ยสินใบหน้าที่แนบชิดกับหน้าอกเสี่ยสินกลายเป็นร้อนเผากระทั่งคำพูดยังไม่กล้ากล่าวออกมานี่เป็นเสี่ยวอิงที่เมื่อคืนทั้งเปิดเผยปล่อยตัวและเผ็ดร้อนหรือนางมีนิสัยสุดปลายจริงๆเสี่ยสินได้แต่ชวนสนทนาว่าเสี่ยวอิงครั้งก่อนท่านใช้ให้ติงอุยกล่าววาจาถึงเราบอกว่าม่านสัญญาเคอซีกูลู่ม่านอะไรนั่น หมายความว่าอย่างไรเสี่ยวอิงพอฟังต้องเงยหน้าขึ้นช้อนตามองมันอย่างประหลาดใจจากนั้นกรอกตาตลบหนึ่งค่อยหัวรอกคิกออกมา ซุกศีรษะกับอ้อมอกมันใหม่ ส่งเสียงอู้อี้ว่า ผู้อื่นบอกว่าม่านสัญญาเคอสีกูลู่ม่าน ติงอุยตัวโง่งมกลับบอกว่ากูลู่ม่านอันใด เสี่ยสินส่งเสียงดังอ้อกล่าวขึ้นว่า หมายความว่าอย่างไร เสี่ยวอิงซุกศีรษะต่ำกว่าเดิมกล่าวอย่างเอียงอายว่า แปลว่า ข้าพเจ้า รักท่าน เสี่ยสินพอฟังต้องหัวร่อจนหน้าอกสั่นกระเพื่อมขึ้นมา สร้างความอับอายแก่เสี่ยวอิงจนอ้าปากกัดใส่หน้าอกของมันคำหนึ่ง ติงหวีพอมาถึงค่ายที่มั่นของฮู่อาฮูหยินก็ตั้งขบวนทัพร้องบอกให้ฮู่อาฮูหยินออกมาพบหน้า ฮู่อาฮูหยินเพิ่งออกจากกระโจมติงหวีก็ร้องบอกให้นางปล่อยตัวฝูกัวกงออกมา ตามเหตุผลทุ่งหิมะเวิงวางเสี่ยสินอาจยังเสาะหาชนเผ่าของฮู่อาฮูหยินไม่พบ แต่ติงหวีไม่สนใจเพียงทวงถามคนจากฮู่อาฮูหยิน หากไม่ส่งมอบคนออกมาก็ทำสงครามกัน ฮู่อาฮูหยินขุ่นแค้นแน่นอก แต่ต่อให้ติงหวีนำกำลังมาพันกว่าคนนางก็ไม่กล้าลงมือเนื่องเพราะหากว่าลงมือขอเพียงฝ่ายตรงข้ามมีคนผู้หนึ่งหนีรอดได้นางจะประสบเพศภัยกลายความหวังทั้งมวลก็ล้วนกลายเป็นอากาศธาตุยังคิดขึ้นเป็นประมุขแคว้นวาลาอันใดฮู่อาฮูหยินได้แต่ยอมรับว่าฝูกัวกงอยู่ในกระโจมของตัวเอง ทั้งสองถามว่าติงอุยนอกจากมาสอหาฝูกัวกงยังมีภารกิจอันใด ติงอุยพอฟังว่าฝูกัวกงอยู่ที่นี้จริงๆ กลับไม่ร้อนรุ่มใจอีกยามนั้นค่อยนึกถึงคำกำชับกำชาของว่านซื่อวีรีบล้วงจดหมายของว่านซื่อวีมอบต่อฮู่อาฮูหยินฮู่อาฮูหยินพออ่านจดหมายของว่านซื่อวีค่อยเชื่อว่าเสี่ยสินกล่าวไม่แปลกปลอมจึงชักนำติงอุยมาถึงกระโจมที่พักของเสี่ยสินกล่าวว่า เป็นที่นี้เองเรายังปฏิบัติต่อมันด้วยดีกระโจมหลังนี้เปรียบกับที่พักของเรายังติงอุยพอฟังก็ไม่สนใจฮู่อาฮูหยินสาวเท้าตรงเข้าไปร้องบอกว่ากวากงติงอุยมารับตัวท่านแล้ว ฮู่อาฮูหยินรีบกล่าวว่า กวากงยังมีสตรีอยู่ถูยาอยู่ในกระโจมด้วยคำพูดนี้กล่าวชักช้าไปบ้างติงอุย ชิงเลิกม่านกระโจมแสงอาทิตย์ลำหนึ่ง จึงสาดส่องเข้าไปพอดีส่องต้องร่างเปลือยร่างหนึ่งขณะเดียวกันก็แว่วเสียงหู้อาหูหยินกระทบโสต ติงอุยต้องอุทานดังอารีบปล่อยม่านกระโจมลงล่าถอยกลับไปจนแทบปะทะชนถูกหู้อาหูหยินที่ติดตามมา ติงอุยระงับสติฉุกคิดว่าไม่ถูกต้องภาพเปลือยที่มันเห็นแสดงว่าเป็นบุรุษผู้หนึ่งต้องครุ่นคิดคาดว่ากัวกงกำลังอาบน้ำเรากลัวอันใด นึกถึงตอนนี้ม่านกระโจมเลิกวูบเสี่ยวอิงสวมชุดยาวสีครามของมองโกถลันออกมาด้วยใบหน้าแดงสดใสย่อกายคารวะต่อติงอุยกล่าวขึ้นว่าโหแย่ท่านเจ้าพระยากัวกงเชิญท่านเข้าไปติงอุยรับคำเลิกม่านกระโจมเข้าไปความเคลื่อนไหวของติงอุยเมื่อครู่รวดเร็วเกินไปหูอาหูหยินไม่ทราบว่ามันทำอะไรขณะที่ติดตามเข้าไปเสี่ยวอิงก็ยื่นมือขวาข้างหนึ่งกล่าวเบาๆว่าหาถุนชะงักเท้ากัวกงกำลังอาบน้ำ หูอาหูหยินไม่ใช่เด็กหญิงที่ไม่รู้ความเห็นเสี่ยวอิงแม้หวีสางผมยังยุ่งเหยิงอยู่บ้างใบหน้าก็เป็นสีแดงระเรื่อหางคิ้วแฝงแววหยาดเยิ้มคล้ายกับดอกบัวเพิ่งถูกฝนพรมแสดงว่าเมฆฝนเพิ่งพ้นผ่าน ไหนเลยไม่ทราบว่าเมื่อคืนทั้งสองก็ทำอันใดหูอาหูหยินแค่นเสียงเบาๆ หยุดเท้าลงชะไม้มองเสี่ยวอิงแวบหนึ่งกล่าวอย่างเฉยชาว่า ยินดีด้วย คำพูดพอกล่าวใบหน้าเสี่ยวอิงก็คล้ายผ้าแดงผืนหนึ่ง ภายในกระโจมเสี่ยสินยกถังน้ำถังหนึ่งราดลงยังศีรษะชะล้างคราบสบู่บนร่าง ดึงผ้าเช็ดตัวผืนหนึ่งซับหยาดน้ำตามร่างกายกล่าวทักทายว่าท่านมาแล้ว จางจิ้นกับว่านซื่ออี้จัดการกับอาลู่ไถถึงขั้นใด ที่หน้าซุ้มประตูค่ายนักรบพันนายนั่งอยู่บนหลังม้ามองโกทุกคนสวมชุดเกราะใหม่เอี่ยมสะพายดาบคล้องโล่มือถือทวนผู้แดงผนึกเป็นป่าทวนแน่นขนาดยามนี้ไม่มีหิมะตกลมหนาวหอบพัดเกล็ดหิมะปลิวเวียนว่อนเหล่านักรบล้วนสงบนิ่งไม่เคลื่อนไหวมีแต่ผืนธงพัดพลิ้วดังพึบพับหมาพ่วงพีหลายตัวควบขับช้าๆออกจากซุ้มประตูค่ายภายใต้การห้อมล้อมของชาววาลาสิบกว่าคนสามคนที่กึ่งกลางคือเสี่ยสินเสี่ยวอิงกับติงอุยเมื่อควบม้าออกจากซุ้มประตูหลายว่าเสี่ยสินก็รั้งดึงสายบังเหียนหยุดม้าหันไปประสานมือต่อหู้อาหูหยินกล่าวขึ้นว่า หูอาฮาถุน ผู้นำทุกท่านเราจะทำตามที่กล่าวไว้ ขอพวกท่านเตรียมการแต่เนิ่นๆเมื่อถึงเวลาจะได้ไม่ปั่นป่วนวุ่นวายเราขออำลาแล้วเหล่าผู้นำชนเผ่าฮาสือฮาเพียงประสานมือไม่กล่าวว่ากระไรสีหน้าปราศจากความรู้สึกใดพวกมันเพิ่งถูกบังคับให้ลงนามสัญญาไหนเลยเกิดความยินดีได้เสี่ยวอิงชำเลืองมองหู้อาหูหยินแวบหนึ่งใช้เท้ากระทุ้งบังโกลนมาควบขับตามเสี่ยสินไปไพร่พลต้าหมิงที่ตั้งแถวรออยู่ก่อนพากันรั้งสายบังเหียนถอนดึงธงใหญ่ตระเตรียมคุ้มครองส่งเสี่ยสินออกเดินทางหู้อาหูหยินพลันร้องเรียกอูหลันถูยาจากนั้นก็ควบขับม้าตามมาเพียงลำพังพอมาถึงกลางคันก็หยุดม้าลงเสี่ยวอิงได้ยินเสียงร้องเรียกต้องเหลียวมองแวบหนึ่งจากนั้นมองดูเสี่ยสินเสี่ยสินก็ผงกศีรษะกล่าวว่าไปเถอะเสี่ยวอิงบังคับม้าเข้ารับหน้าหู้อาหูหยินทั้งสองเข้าใกล้กันทุกขณะม้าทั้งสองตัวพากันพ่นลมหายใจ สูดดมซึ่งกันและกันทั้งใช้ต้นคอเสียดสีกันม้าของเสี่ยวอิงกับเสี่ยสินล้วนเป็นหู้อาหูหยินยกให้จึงสนิทสนมคุ้นเคยกับม้าของหู้อาหูหยินเป็นอย่างดีแต่คนทั้งสองแม้อยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมกลับรักษาระยะห่างเอาไว้ไม่ยอมขยับเข้าใกล้กว่านี้ทั้งสองจับจ้องมองกันนิ่งนานหู้อาหูหยินจึงกล่าว มีบุรุษผู้หนึ่งยอมเสียสละตัวเองเพื่อเจ้า เจ้าโชคดียิ่ง เสี่ยวอิงกล่าวเบาๆว่าขออภัยฮาถุนข้าพเจ้าทรยศต่อท่านแต่ข้าพเจ้ายังขอบคุณท่านระหว่างที่ข้าพเจ้าเร่ร่อนไปถึงแคว้นวาลาท่านให้การดูแลข้าพเจ้าเป็นอย่างดีฮู้อาหูหยินหัวเราะเบาๆกล่าวด้วยความสะท้อนใจว่า <laughs> นับตั้งแต่เจ้า ถูกจับตัวเจ้าไม่เคยอ้อนวอนร้องขอต่อเรามาก่อนเสี่ยวอิงเหลียวมองเสี่ยสินแวบหนึ่งดวงตาเต็มเปี่ยมด้วยความสุขเมื่อเหลียวหน้ากลับมาประสานศพกับสายตาของฮู้อาหูหยินเพียงยิ้มเล็กน้อยเท่านั้นฮู้อาหูหยินทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าตอนนี้เจ้าไม่ต้องร้องไห้ ไม่ต้องหวาดกลัวแล้วเจ้าเสาะพบที่พึ่งพิงของตัวเองแล้วหลังจากนี้มันจะเป็นผนังกำแพงของเจ้าส่วนเรา นางเชิดหน้าขึ้นสีหน้าทอแววอันเด็ดเดี่ยวกล่าวขึ้นว่า เราเพียงพึ่งพาตัวเองแบกรับไว้เองการก่อนใช่ ตอนนี้ใช่ภายหน้าก็ใช่ วันนี้แยกทางกัน หลังจากนี้คงไม่มีโอกาสพบกันอีก ดังนั้น มีวาจาหลายประโยคต้องบอกต่อท่าน เรื่องที่เราคิดยกท่านให้กับท่านขานคิดสำเร็จโทษท่าน เพื่อ ดับความโกรธแค้นของคนในชนเผ่า ล้วนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความรักความชังส่วนตัวของเรานางเหลียวมองเสี่ยสินซึ่งหยุดม้ายืนรออยู่ที่ห่างไกลกล่าวขึ้นว่าคนยิ่งอยู่ในตำแหน่งสูงยิ่งไม่เป็นตัวของตัวเองเราไม่ใช่ไม่รักถนอมเจ้าและไม่ใช่ไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์ฉันญาติเพียงแต่ภายใต้ความปลอดภัยของเรากับบุตรชายเราที่สมควรละทิ้งเราต้องละทิ้งดังนั้นเจ้าไม่ต้องนึกเสียใจที่ทรยศต่อเรานี่เป็นกฎเหล็กแห่งความอยู่รอดบนทุ่งหญ้าไม่ว่าผู้ใดไม่ต้องรู้สึกผิดต่อผู้ใดนางหันหัวม้าเหลียวหน้ามายังเสี่ยวอิงกล่าวขึ้นว่าท่านบอกต่อหยางซุยว่าอย่าได้อวดฉลาดไปต้าหมิงไม่ปลดลาจากเครื่องโม่ข้าทิ้งแต่ยามใดที่สวมเหล็กบังเหียนใส่เราก็ยากถอดออกได้อย่าได้เข้าใจว่าเราไม่ทราบแต่ว่ามันกล่าวถูกต้องถึงแม้วันนี้เป็นทาสเมื่อผู้เป็นนายไม่ช่วงชิงทาสในวันนี้จะเป็นนายในวันหน้าจูหยวนจางเป็นคนธรรมดาอยู่ทางใต้เป็นประชากรชั้นต่ำสุดของมองโก สุดท้ายยังก้าวขึ้นเป็นใหญ่วันหน้าไม่แน่ว่าชนเผ่าเราไม่มีโอกาสให้ฉกฉวยกล่าวจบก็ควบม้าจากไปเสี่ยวอิงเมื่อลอยซึมเศร้าชั่วขณะก็หันหัวม้าขับไปยังทิศทางด้านตรงข้าม ม้านับพันควบขับเดินทางเสี่ยสินบังคับม้าใกล้เสี่ยวอิงถามว่า นางกล่าวกระไรกับท่าน เสี่ยวอิงถ่ายทอดคำพูดของฮู่อาฮูหยินต่อเสี่ยสินเที่ยวหนึ่งแล้วกล่าวที่นางกล่าวเป็นความจริงหรืออาเกอท่านไม่มีเจตนาดีต่อนางหรือเสี่ยสินยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่าเมื่อหักเล่ชิงเหลี่ยมไหนเลยบอกความจริงได้ เสี่ยวอิงถอนใจเบาๆคำหนึ่งเสี่ยสินจึงกล่าวเป็นไรไม่อาจหักใจได้หรือเสี่ยวอิงกล่าวอย่างขุ่นเคืองแง่งอนว่า นี่เป็นวาจาใดข้าพเจ้าเป็นคนของท่านแล้ว ยังจะคิดอ่านแทนนางหรือ นางทอดถอนใจอีกครา กล่าวเสียงอ้อยอิงว่าที่ผ่านมาข้าพเจ้าเข้าใจว่าตัวเองร้ายกาจยิ่งตอนนี้ค่อยทราบว่าเมื่อเปรียบกับพวกท่านข้าพเจ้าเฉกเช่นทารกที่ดูดนมคนหนึ่ง เสี่ยสินส่งเสียงกระแอมเอี่ยวตัวเข้าใกล้นางยกมือป้องปากแล้วกล่าวเบาๆว่าจะได้ดูถูกตัวเองไปความจริงท่านร้ายกาจยิ่งถึงแม้จะเป็นครั้งแรกของชีวิตกลับกัดฟันทนทานผ่านไปตลอดทั้งคืนไม่ร้องขอความกรุณาเสี่ยวอิงหน้าแดงราวผ้าแดงผืนหนึ่งกล่าวอย่างขุ่นเคืองแง่งอนว่า กล่าวเหลวไหลอันใดดูว่าข้าพเจ้าจะฟาดหัวท่านหรือไม่ พลางก็เงื้อแส้ใส่เสี่ยสินเสี่ยสินหัวร่อฮาฮาเร่งม้านำหน้าเสี่ยวอิงเสี่ยวอิงก็ไม่ยอมเลิกราควบม้าตามมา ที่ด้านหลังหัวหน้าขบวนจงจินเฮากับม้าตามติด พญาไคหยวนไล่กวดตามจนทันกล่าวขึ้นว่าเสี่ยวจงจงน้อยช้าไว้ เราถามท่านเหตุใดเราอายุยังเยาว์ได้อวยยศเป็นพระยาท่านอายุน้อยกว่าเราสี่ปีเหตุใดยังเป็นทหารยศเฉียนหู้จงเฉิงเฮ้างงงันวูบกล่าวอย่างโง่งมว่าไม่ทราบคาดว่าโหแย่ท่านเจ้าพญาโชคดีกว่าเต็งอุยร้องเผยคำหนึ่งแล้วกล่าวว่า <laughs> เป็นเพราะท่านไม่มีสายตาสังเกตทราบหรือไม่จงเฉิงเฮ้ายกมือลูบศีรษะคำพูดของท่านพระยาล้ำลึกสุดจะอย่างรับฟังไม่เข้าใจอยู่บ้าง